ยว
เข้าสกัด
คือมันจ้างแพงแต่มันไร้ความสามารถแบบกาก
ทำให้เกมรุกของเวียดนาม ดูเรียกว่าช็อตไปเหมือนกันนะครับ
ผมพูดจริงนะ
เริ่มต้นกับหมายเลข9ครับเหยียนจือ
มันไร้ความสามารถมาก ปืนยิงได้ระยะ200กว่าเมตรใช่ไหมแม่เอ้ยไม่ใช่125เมตรใช่ไหมแม่
เดี๋ยวต้องมาดูนะครับ
อืม
แต่พลดาบเนี่ยต้องวิ่งไป
ว่าสองทีมจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น
125 เมตรโดยโดนพลปืนยิงเรื่อยๆไอ้มันก็ตายหมดกองมีแถมทหารรู้เป็น Imperial Guard ด้วย
ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ บรรยากาศการทำประตูนะครับว่าจะมีมากกว่าในครึ่งแรก หรือเปล่านะครับ ดูแล้วไทยเองก็ไม่ได้กดดันอะไรนะครับเพราะว่าแม้ว่าแฟนบอลเวียดนาม
แถมถึงระยะปืนใหญ่ด้วย
เอาแล้วเหรอเนี่ย
น
ค่อนข้างี
่
บอลถูกสนาม
ถึงระยะแล้วเหรอ
ทหารแม่โดนยิงปืนใหญ่ตายหมดก่อนที่จะ
อยู่ไม่ค่อยมี
โอ้โห
ได้สู้กับผมเนี่ย
บอลแฟนบอลที่จะแข่งเกมนี้ครับบอก
เออ
ก็เหมือนว่าเวียดนาม
โอ้ปืนใหญ่มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอภู
มาที่เรา อาจจะคิดว่าเขาไม่กดดันเรา
ใช่
โอ้
ถ้าเกิดว่าเราเป็นกังวล
เฮ้ยภูโกงปะเนี่ย
ไม่ได้โกงปืนใหญ่24กระบอก
ก็ถือว่า
แล้วแม่มีปะเนี่ย
ที่เขามาเชียร์เรานะครับ
มี แม่แต่แม่เลือกมาแค่ 8 กระบอก
จะเป็นยังไงครับ 45 นาทีในครึ่งหลังนะครับช้าเสมอก็จะต่อเวลาพิเศษออกไปอีกนะครับครึ่งละ 15 นาทีครับถ้ายังเสมออีกก็ต้องดวลจุดโทษกันเลยนะ
นี่ ดูม้า นี่ทหารม้า
เอ้า
ครับว่าใครจะ
ทหารม้า
โดนพลปืน
เหรียญทองฟุตบอลหญิงในซีเกมครั้งที่ 37กำลังจะกลับมา
ทหารม้าสู้พลปืนพูไม่ได้หรอก
วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆประชิดประชิด
จะตีโอบะ
ช่วงครึ่งหลัง
ประชิดโอ้โหโอ้โหเดสมอลเล่มึง ตายเรียบ
อะไรมันเล่นทะเลวอลลุ่มกันตุ้งตุ้ง
ปูตานครับ
นี่ตายเรียบ
What
ไม่เหลือ กูบอกแล้วให้เอาทหารหมื่นมาแทน แถมปืนใหญ่ภูก็โคตรโกงเลย
ต้องดูครับว่า เรา จะมีการ
เออ
ผูกทั้งซ้ายทั้งขวา
เปลี่ยนผู้เล่น
เออปืนใหญ่เธอมู่มันแบบว่าโกงมากอ่ะ
ครึ่งแรกครับ
นี่
ไม่มีประตูแต่ว่า
ใครเป็นใครมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
นี่คนปืนยิงฉัน
ดูว่าครึ่งหลังเขาจะ
นี่ผู้ทหารสีแดง
จากที่ทำในครึ่งแรก
โอ้โหภู
แต่ฝั่งทีม
นี่สั่งให้ทหารตั้ง 2 ชุดแล้วก็ยิง
จังหวะที่เวียดนามอยู่
ใส่รัวๆนี่บรรจุเร็วมาก
เริ่มแล้วครับในช่วงครึ่งหลังครึ่งแรกยัง 0-0 นะครับ
บรรจุเร็วมาก
ต่อ 45 นาที อาจจะต้อง
ยิงกดดิ
อะไรทำอะไรอ่ะ
นี่ครับ
กด skill ให้มันสามารถยิงกดได้
ที่กาญจนาภรณ์
เอาทหารตายหมดแล้วก็ไม่
อืม
บอลยาวแล้วก็แย่งได้ครับทางเหวียนที่เจียน้
บอก โอ เสีย skill ฟรีเลย
เหวียนจีครับ
แต่ไม่เป็นไรปืนใหญ่พวกเรายังเกรียงไกลอยู่
ไหลมา ที่ วารุณี
ตู้เดียวหาย
กลับไปตั้งกันใหม่ครับที่วราพรบุญสม
แล้วทหารมาแม่มันไหนหมดอ่ะ
ฐานมาแม่บุกเข้าไปตายหมดแล้ว
ฟาบิโอ
ฮะ
ทางซ้าย
ใช่ เหลือประมาณนี้
เติมขึ้นมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับในครึ่งแรก
ซึ่งน้อยมากเลยนะ เฮ้ยเดินมาสิ
ศิลาวันตรงนี้
เดินมา
ไม่เข้าใจกันครับไปคนละทาง
โอ้
ทั้งสองทีมเองนั้นมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับยังใช้
มีอะไรเกิดขึ้น
เดินดิ
ไม่
เดินเข้าไปสิ
ไม่
ยังครับ
อุ้ยพลาดอยู่ได้
ยิง ฮ่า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  น่าจะถึงอ่ะถึงไหม
นี่เอาคนปืนใหญ่ยิงใส่เลย
เอา
ว่า
โหดและภูโหดและภู
เคลียร์บอลออกไปก่อนนะครับ
นี่ คุมปืนใหญ่เองเลย แล้วก็ยิงมันนี่
สามารถส่งเองนะครับประสบการณ์มากมายเลยทีเดียวนะครับเล่น
เฮ็ด
ฟุตบอลโลกมาแล้ว2สมัย ก็หลายๆคนนะครับในชุดนี้
เรียบร้อย
ที่
สู้ไม่ได้ละ
ฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับหลายสมัยแล้วก็ซีเกมก็หลายสมัยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ทหารทั้งแม่โดนยิงปืนใหญ่ตายเกินไป
Watjana Kong สาสอง นะครับ ก็พรทวีสินนะครับ
โดนยิงปืนใหญ่ตายแล้ว
การ ลูกนี้น้องได้ขยับ ทุ่มมาครับ
ทำไมแม่เข้าประชิดตัวไม่ได้เลยอ่ะ
ขึ้นจุย
เอ้าเดินอยู่นี่ไง
ช้าจัง
ก็เดินแบบนี้ไง
กล่าวถึงชื่อ
โอ้เดินเป็นเต่า
วิธีการเดินนี่ฮิตมากในยุคนี้
เดินเป็นเต่าเลย
ไหลเข้ามาครับ
อะไรไม่เต่านะ
เราดักไม่ได้